คุณแม่ครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
มาจากไหนกันครับ
นนทบุรี
นนทบุรีนะครับเป็นเคสที่ให้ทางร้านนะครับ
ค่ะ
ไปช่วยเหลือเนาะ
ใช่ค่ะ
ด้วยสภาพการเงิน
ถูก
ไม่พร้อมที่จะไถ่ถอน
ค่ะ
นะครับ คุณแม่ทำอาชีพอะไรครับ
แม่บ้านค่ะ
เป็นแม่บ้านธรรมดาปกติทั่วไป
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วรายได้มาจากพ่อบ้านเหรอครับ
ใช่ค่ะ
ก็คืออันเนี้ยทั้งหมดเนี่ย
ค่ะ
ผมไม่เห็นเลยว่า ได้ถ่ายรูปอะไรมาให้ผมนะครับ ผมเห็นแต่ใบนะครับคุณแม่ก็
ใช่
ขอความช่วยเหลือมาจากทางร้านว่าไม่มีเงินไถ่ถอนจริงๆนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะใช่
ผมจะไม่ถามรายละเอียดลึกนะครับว่า
ค่ะ
ทำไมถึงไม่มีนะครับ
ค่ะค่ะ
ก็คือคนไม่มีก็คือไม่มีอะครับนะครับ และทีนี้นะครับ ฝากไว้หนึ่งปีกว่าเนี่ยเสียดอกเบี้ยไปเท่าไหร่ครับ
ก็6 เดือนมันก็รวม7,000
6 เดือนร่วม 7,000 ทุก6
ใช่ค่ะ
เดือน
ทุก6 เดือนค่ะ
ตอนนี้ก็แสดงว่าเสียดอกไปแล้ว10,000 กว่าบาท เพราะว่าปีกว่า
อ๋อใช่
นะครับ21,000 บาทที่เสียดอกเบี้ยไป
เฉพาะเส้นเดียวนะคะ
เอาเหรอ
ใช่ค่ะ <laughs> อีกเส้นหนึ่งไม่เกี่ยวนะ
อ๋อ การที่ทางร้านไปช่วยเหลือครับ
ค่ะ
ผู้ที่ไปเป็นไงบ้าง
อุ้ยน่ารักค่ะน่ารักมาก
เหรอ
ไว้ใจกันแบบเหมือนกับเจอกันมานานเลยอะทั้งๆที่
อือฮึ
ไม่ได้เคยเจอกันเลยน่ารักมากทั้งคุณพ่อ
ครับผมก็แสดงตัวตนชัดเจนนะครับ
ชัดเจนมาก
ครับผมเคสที่ผมช่วยเหลือส่วนใหญ่เป็นเคสผู้หญิง
ค่ะ
เพราะว่าผมรู้สึกว่าทางร้านปลอดภัยด้วย
ใช่ค่ะ
นะครับ แต่ว่าคราวนี้ผมได้มาเห็นนะมันค่อนข้างที่จะลุ้นมากๆ เพราะว่า
ค่ะ
เคสนี้ได้ไปช่วยเหลืออยู่ที่ประมาณ 115,000 บาทโดยประมาณนะครับ
ใช่
อันนี้คือบินค่าน้ำมันที่ไปนะครับจากที่ร้านเราไปที่นู่น 600 บาท
ใช่ค่ะ ใช่
เพราะฉะนั้นเราวางแผนกันก่อน เพราะว่า หัวเลทอันเนี้ยนะครับ น้องสาวนะครับอยากเก็บไว้นะครับ
ค่ะ
เพื่อที่จะนำไปใส่สายเงินไว้ใช้ก่อน
เหมือนเดิม
แต่ว่าส่วนอื่นเนี่ยส่วนอื่นที่จะขายเนี่ย
ค่ะ
เราไม่รู้ว่าน้ำหนักของทองเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่ แล้วจะเกิน
ค่ะ
110,000 บาทไหม อันนี้ผมบอกได้เลยว่ามีโอกาสที่จะเฉียดฉิวมากๆนะครับ
ค่ะ จ้ะ
เดี๋ยวยังไง เราไปลุยกัน
ได้
นะครับ
ได้ค่ะได้
ครับคุณพี่ครับก็เสร็จออกมาเรียบร้อยนะครับ เราได้ตัดสายมาแล้วนะครับ แล้วก็ แจงทุกอย่างแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ นี่ครับ แกะเพชรออกมาแล้วนะครับ แล้วก็เพชรอยู่ตรงนี้เพชรเนี่ยเดี๋ยวผมจะช่วยซื้อ
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะว่าตอนที่ช่างแกะเพชรนะครับ
ค่ะ
ช่างเขาก็ได้ส่องกล้องดูแล้วว่าเพชรเนี่ยค่อนข้างที่จะมีน้ำที่โอเคเลยใช้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะช่วยซื้อหรือคุณแม่อยากจะเก็บนะครับ ถ้าราคาเราไม่ตรงกันคุณแม่อยากจะเก็บก็ได้นะครับ ไม่มีปัญหาเลยอ่ะเดี๋ยวเรามาชั่งน้ำหนักกันครับ ตอนนี้เป็นไงบ้างความรู้สึกลุ้นไหม ผมก็ลุ้นนะว่าผมกลัว
มาขนาดนี้ไม่น่าลุ้นแล้ว
ไม่น่าลุ้นแล้วพร้อมลุยเลยเหรอ
โอเค พร้อมแล้ว
โอเค ปึ๊บ 5.14 นะครับ ชุบ สายทองโอเคครับ 45.94 นี่คือน้ำหนักก่อนหลอมนะครับคุณแม่ถือไว้นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูหลอมกันนะครับว่าออกมาแล้ว 110,000 กับอีก 5,000 บาทต้นทุนสูงมากนะครับคราวนี้ผมกลัวจะได้ส่วนต่างไปน้อยมากๆแต่ว่า
โอเคเต็มใจ
เป็นกำลังใจให้กันเท่าไหร่เท่านั้น
เต็มใจ
ครับเต็มใจนะ
โอเค
ไปครับคุณแม่ครับ
ค่ะ
ตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราจะหลอมนะครับเป็นสองลักษณะนะครับก็คือทองที่มีเปอร์เซ็นต์สูงนะครับคือสายทองคำรูปพรรณนะครับแล้วก็หัวเลสนะครับถ้าอันนี้ไม่พอ <laughs> ถ้าอันนี้ไม่พอนะก็ต้องคงต้องรื้ออันนี้นะครับ แต่ผมว่าน่าจะพอนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันอันดับแรกก่อนนะครับถ้าพอก็น้องจะได้ไปใช้อันนี้นะครับเอามาต่อสายได้นะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ เป็นไงบ้างจับได้ครับ
หนักหนักหนักมาก
หนักไหม
หนัก
คุณแม่จับยังครับหลอมละลายไปเรียบร้อย
หนักมาก
นะครับ
โอเคเลย
โอเคนะครับเรามาลุ้นเปอร์เซ็นต์กัน
ค่ะได้
นะครับ นี่คือสายทองคำนะครับที่ตัดออกมานะครับผม เปอร์เซ็นต์ที่ออกมา อยู่ที่ เปอร์เซ็นต์สวยมากครับนะครับอยู่ที่ 95% เลยทีเดียวนะครับได้อยู่ในมาตรฐานนะครับถ้าเป็นอย่างนี้นะครับเราจะไม่ตัดเปอร์เซ็นต์นะครับซื้อเป็นราคาและรูปพรรณรับซื้อเข้านะครับ ออกมาแล้วครับ 71% เท่านั้นเองก็ไม่เป็นไรนะก็ถือว่าไม่หลุด 70 ก็ถือว่าอยู่ในกลางๆนะครับ อีกก้อนครับ 45.94 เหลือ 45.92 ถ้าเป็นแบบนี้ถือว่าแทบจะไม่หายเลยนะครับหายในกระบวนการที่เป็นการเผาไหม้สิ่งสกปรกเท่านั้นเองนะครับเคสที่เราช่วยเหลือเนี่ยน่าจะหลายเคสแล้วแต่บางที่ไม่ออกสื่อนะครับเพราะว่าด้วยเขาก็อยากปิดบังตัวตนนะครับแต่ว่าทำไมคุณแม่กล้าที่จะให้ความคิดกับสังคมครับ
ค่ะ ค่ะ ก็คือว่า มันยังไงมันของเราอยู่แล้วใช่ไหมคะยังไงเราก็เปิดเผยได้ และที่ติดตามเพจมาก็ถือว่าโอเค
อือฮึ
ดีกว่าขาดอะค่ะ
ครับ
มาอย่างนี้ดีกว่า <laughs> ใช่ค่ะใช่ค่ะดีกว่าปล่อยค่ะ
ดีกว่าปล่อยขาดเนาะ ครับผม
ค่ะ
ก็ได้โทรหาเรากี่วันครับ
ถูกค่ะ โทรหา2 วันค่ะ
โทรหา2 วัน
ใช่มาติดเสาร์อาทิตย์
เหรอแล้วใครเป็นคนรับสาย
คุณนโมเป็นคนรับสายคนแรก ค่ะ
แล้วก็เราก็คุยแล้วก็ผมก็ตกลงจะช่วย
ใช่ค่ะ
นะครับผม
ใช่ค่ะ
แต่ว่าเคสของคุณแม่เนี่ย
ค่ะ
ผมบอกก่อนเลยว่า
จ้า
เป็นเคสที่ นะครับไม่ได้เยอะเพราะว่าด้วยตัวงานเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ด้วยตัวทองเนี่ย ทางโรงรับจำนำเนี่ยเขาได้ประเมินมาแล้วนะครับเนื่องด้วยสายเป็น
ค่ะ ค่ะ
96.5% นะครับสามารถประเมินน้ำหนักได้ง่ายนะครับเพราะฉะนั้นโรงจำนำก็ให้คุณแม่เนี่ยสูงด้วย
ค่ะ ค่ะ สูง ถูก
ใช่ครับไม่รู้ว่าจะคุ้มหรือเปล่านะครับออกมาแล้วนะครับ
ค่ะ
จากที่ไถ่ถอนไปนะครับทั้งหมดนะครับ
ค่ะ
110,000 กับอีก 5,000 บาทโดยเฉลี่ย
ค่ะ
นะครับออกมาแล้วครับได้แค่นี้จริงครับ
โอเค
ได้ไหม
ได้โอเคค่ะ
จะเหลือส่วนต่างเป็น10,000 กว่าบาทเอง
โอเคไม่เป็นไร
นะครับ
<laughs> โอเค
เราก็จะมี
แล้วก็เหลือเลทไปด้วยกลับไปด้ว่ย
ใช ได้นี่กลับไปนะครับ
ใช่ค่ะใช่
ก็ถ้าจริงๆแล้วถ้าเอาสายมานะถ้า
เอามาค่ะเอามาค่ะ
สายเงินเหรอ
ค่ะ
เอามาไหม
เอามา
เอาถ้าเอามาเดี๋ยวทางร้านต่อให้เลย
ได้ค่ะ
นะหัวเลทอันนี้ได้คืนกลับไปนะเผื่อหาสายใส่นะเอาไว้ใส่นะครับ
ค่ะ ได้
ก็คือเป็นหลวงพ่อรวยนะอยากให้เก็บไว้นะครับ กับ ร้านของพี่ว่าเป็นยังไงบ้าง
ทางร้าน
ค่ะทางร้านเชื่อถือได้ค่ะ แล้วก็ มั่นใจได้เลยว่า มาที่นี่คุ้มค่ะ
ครับคุณแม่ล่ะครับ
ค่ะโอเคมากเลยค่ะได้มาเจอตรงนี้แล้วประทับใจมาก
เหรอ
ค่ะที่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ได้ช่วยเหลือกันด้วย นะคะมีจริงนะไม่ใช่ไม่มีจริงนะท่าน
<laughs> ครับ
<laughs> ดีกับขาดไปได้เงิน10,000 กว่าบาทกลับไปถือว่าคุ้มค่ะคุ้มคุ้มมากๆทางร้านบริการดีค่ะ
ครับ
คือว่าเป็นการที่ยังไงอ่ะ คือโปร่งใสมากที่สุดอ่ะ
ครับ
โปร่งใสอะค่ะ
13,000กับอีก80กว่าบาทแต่ว่าอันนี้ผมตัดออกนะครับอันนี้เราทำให้ฟรี
ค่ะ จ้ะ ค่ะ
นะครับเราล้างให้แล้วก็ต่อเลเซอร์สายให้ฟรีเลยนะครับ
ค่ะ
ก็คือสรุปแล้วเนี่ยเราก็เหลือส่วนต่างอยู่ที่ประมาณได้เลทกลับคืน นะครับได้เลทเลี่ยมทองกลับคืนนะครับได้เลทหัวนี้กลับคืนนะครับแล้วก็ได้ตังส่วนต่างอีก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
13,000นะครับก็โอเคนะครับ
ถือว่าโอเคค่ะ
ถือว่าโอเคดีกว่าปล่อยหลุด
ค่ะ ถูก
<laughs> ไว้เจอกันนะครับคุณแม่
ได้ค่ะได้ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ